เอาของขึ้นไปก่อนนะครับอันนี้ศาลารัตนโกสินทร์ อ่ะเราขึ้นกันไง ขึ้นบันไดครับวันนี้ไม้กันสั่นไม่มี
เนี่ยมีแต่ไม้กันหมา
<laughs> เขาบอกเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ต้องจองล่วงหน้าสอง
วันนี้อาจจะสั่นๆหน่อยเพราะลืมไม้กันสั่นครับ นี่ศาลา วิวดีมากๆเลยครับก็คือจะเห็นเป็น นี่รัตนโกสินทร์ศก นะครับ
ขึ้นไปกี่ชั้น
ขึ้นต่อ
อันนี้มันขึ้นไปกี่ชั้นคะ
ชั้นที่ห้า
อ๋อรูฟท็อปเขาไม่ให้จอง คราวที่แล้วเคยทัวร์หมดสองนะก็เต็มเหมือนกัน
ที่นี่ไม่มีลิฟต์นะครับใครที่เป็นผู้ใหญ่พาผู้ใหญ่มาก็ต้องกินชั้นล่างนะครับผม นี่วายครับวาย ถึงแล้วครับ ด้านบน ก็วิวค่อนข้างดีเลยนะครับ ตรงนี้ เหนื่อยไหมครับ อ๋อมีคนล่องเรืออยู่ครับ เรือยอชต์ <laughs> ฮัลโหลครับ ครับผมสวัสดีครับ ที่มีอยู่ก็จะมี แอล สอง เอ หนึ่ง นะครับแล้วก็ เอส ห้า ครับผม อ่าแล้ว แอล สอง ก็จะมีอยู่ที่ ถ้าเกิดของมือสองเนี่ยจะอยู่ที่ เอ่อห้าหมื่นห้าหมื่นสามครับผม ครับผม ถ้ามือหนึ่ง เอ่อมือหนึ่งก็จะอยู่หกหมื่นห้าครับผม ที่แบบพร้อมส่ง ถ้าสั่งใหม่มือสองอยู่สี่หมื่นเก้าครับผม มือมือหนึ่งอยู่ที่ ห้าอยู่ที่ตัวละหกหมื่นครับ ครับ ใช่ใช่ แต่ก็ถ้ามือเอ่อก็จะทำให้ได้หกหมื่นห้าหมื่นเก้าครับผม ถ้าเกิด มือหนึ่งครับ สี่หมื่นตอนนี้ก็ได้เป็น เอ หนึ่ง กับ เอ่อ เอ หนึ่ง กับตัวยี่สิบหก ที เอช ครับ ตัว แอล สอง ยี่สิบหก ที เอช แอล สอง ยี่สิบหก ที เอช กับ เอ หนึ่ง ยี่สิบสาม ที เอช ครับ งบสี่หมื่นครับ ยี่สิบหก ที เอช จะเป็นตัวเตี้ยกว่าครับผม เป็นตัว อ่าตัวตัวตัวเหมือนคล้ายๆ เอส เก้า ครับ แต่เป็น power built in ครับ คล้ายๆ ที ทู ที แซด นะครับ เป็นแบบว่า ที ทู ที ตัวเตี้ยครับ แล้วก็มี ที ทู ที ยี่สิบห้า ที เอช ประมาณสี่หมื่นกว่า อ๋อ แล้วก็มี แอล สอง เอ่อ มือสองครับ ก็คือ ถ้าเกิดมือสองตัว ที พี Order ก็ได้ สี่หมื่นเก้า ถ้าเกิดแล้วก็มีตัวของยี่สิบแปด ที เอช ครับ สี่หมื่นเจ็ด ครับ ครับ เป็นมือสองครับผม ตัวนี้น่าจะได้สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นห้าเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่ง ครับ ครับเดี๋ยวลองเช็คอีกทีหนึ่งอาจจะลงมาได้อีกหน่อยครับ เอ่อ เป็น P ครับผม P ก็จะอยู่ที่ เอ่อ ถ้าเกิดมือสองจะสิบถึงสิบเจ็ดวันครับ ถ้ามือหนึ่งเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เก้าถึงสิบสี่วัน ครับผม ยังไงเดี๋ยว inbox มาเดี๋ยวผมทำราคาให้อีกทีหนึ่งครับ อ๋อ ได้ครับ ครับผมเช็คราคาให้ครับ สวัสดีครับ
หน้าต้องทำร้านบัตร
ลูกค้าโทรมาถามนะครับ ก็มีคนโทรมาถามราคาเรื่อยๆนะผมก็ ตอนนี้ก็ตอนนี้ราคามันขึ้นมาเพราะรายได้ตอนนี้ก็ค่อนข้างขึ้นนะเพราะบิตคอยน์ขึ้นเป็นล้านแปดแล้วนะครับ ก็ทำให้ราคาปรับสูงตัวสูงขึ้นนะครับ แล้ว dealer ตอนนี้ของก็ขาดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ของที่นู่นเขาบอกเบาบางมาก ก็คือมีจำนวนน้อย การผลิตใหม่ก็ออกมาไม่เยอะมากนะครับ ค่าความยากก็เลยไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่ แล้วก็ราคาบิตคอยน์ขึ้นนะครับ รายได้ก็เลยปรับสูงขึ้น ราคาเครื่องที่คนที่จะปล่อยออกมาก็ราคาสูงขึ้นนะครับ ยังไงก็ inbox มาสอบถามกันได้นะ ก็วันนี้เรามาไลฟ์ที่ เอ้ยมาถ่ายวิดีโอกันที่ เอ่อศาลารัตนโกสินทร์นะครับ ก็เป็นร้านอาหารที่อยู่บน top roof นะครับ วิวสวยนะครับ ใจกลางเมืองนะครับ เดี๋ยวกำลังสั่งอาหารอยู่นะครับ เดี๋ยวดูเมนูกันหน่อยไหมอ่าดูเมนู เมนูนะครับ ก็จะประมาณนี้
ก็จะมีไวน์
อืม มีไวน์นะครับ
แล้วก็อันนี้พวกค็อกเทลเบียร์อะไรอย่างงี้ มีเบียร์แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มพวกค็อกเทลทั้งหลายแหล่นะจ๊ะ อันนี้เป็นม็อกเทลเรามากินม็อกเทลกันอุ้ยสายน้ำเลยสไลด์สไลด์สไลด์
อืม
น่ากินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูก่อนเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ก็คือศาลารัตนโกสินทร์ตอนนี้บันไดก็เป็นบันไดวนขึ้นมานะครับ อืม แล้วก็เดินขึ้นมานะครับห้าชั้นนะครับผมกว่าจะถึงที่นี่ ก็เป็นเมืองกรุงเทพนะครับ ใหญ่โตโออาครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวการคุยกับลูกค้านะครับ ก็ของก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดมีสต็อกบางรุ่นนะครับ แล้วก็บางรุ่นก็เป็นลูกค้าฝากขายครับ ก็จะของจะมีประมาณนี้ แล้วก็มี แซด สิบห้าครับที่เขาฝากขายมา ก็ inbox สอบถามราคาได้ สองแสนกว่าบาทนะครับ ก็ยังไงก็ใครจะเข้ามากินอาหารที่นี่นะครับ ก็จองกันก่อนนะครับ งั้นเต็มแน่นอนนะครับ นี่ทางเดินเข้ามาครับ ก็จอดรถนะครับ ด้านนอกหรือว่าจอดริมถนนนะครับผม แล้วก็เดินเข้ามากันนะครับยังไงก็บ๊ายบายครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ Jay BitcoinMiner เดี๋ยวมีข่าวต่างๆอัปเดตก็จะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ บ๊ายบายครับ